คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมเด็กต่ำกว่า 18 ไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว ไทยหัวใจสล็อตทุกท่านนะครับนะ โอเคครับพบกับเฮียหมีที่รัก Official ช่องนี้เป็นช่องใหม่ของเฮียหมีฝากกดคนละ1 Subscribe กันนะจ๊ะนะ เป็นไงบ้างทุกคนใกล้ตรุษจีนกันแล้วใช่ไหมอ่ะ โอ้โหเรามาหาอั่งเปาแจกเด็กๆกันดีกว่านะทุกคนนะ กับช่วงของ Lucky Game Lucky Time นะในกลุ่มแจ้งเกมอะไรเข้ามาผมเปิดให้ดูเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหเป็นผู้พันก๊อปแจ้งก็มาเป็นเกมของโจ๊กเกอร์4เกมนะใครPG 4เกมผมขอมาจัดในเกมลูกรักของผมอีกแล้ว PG นะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่ caishen wins ครับ เดี๋ยวผมให้ดูสมาชิกในกลุ่มก่อนนะ 1,729 คนแล้วทุกคนดูดิโอ้โหกลุ่มนี้มันรวดเร็วแค่ไหนนะกลุ่มนี้ก็จะบอกถึงวิธีการเล่นเทคนิคต่างๆและช่วงเวลาที่มันกำลังจะแตกไม่ต้องดูเยอะนะให้ดูเท่าที่ดูได้นะครับทุกคนนะโอเคพอนะจ๊ะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับงดเล่นตามนะจ๊ะนะโอเคมาทุกคนกับเกมลูกรักของผม caishen wins นะจ๊ะกับทุนหลักร้อยอีกเช่นเดิมนะทุกคนทุนหลักร้อยอีกแล้วอ่ะทุกคนใช่ไหม ไปกันเลยครับทุกคน go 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 โอเคครับทุกคนเข้ามาสู่หน้าเกมของ caishen wins นะโอ้โหกับทุนน้อยๆหลักร้อยเช่นเคยนะ โอเคครับกับ ช่วงเวลาของ Lucky Game Lucky Time ผู้พันก๊อฟแจ้งเกม caishen wins ผมก็ไม่พลาดใช่ไหมทุกคนนะ อะไรนะ โอเคครับมาลองจัดกันดูหน่อยช่วง bonus time ตอนเช้านะฮะ โอเคลายคำนวณใช้ได้อยู่นะทุกคนนะ โอ้โหตาม step ของเฮียหมีทุนหลักร้อยทุกคนใช่ไหม ตามภาษาของเฮียจนๆคนหนึ่งฮะ ที่มีฝันอันยิ่งใหญ่ใช่ไหมทุกคน ก็ว่าไปใช่ไหม โอเคโอเคมาดูนะ โอ้โห โอ้โห ไม่ต้องรอช้าโอ้โหกับ scatter 5ตัวไปเลยดิ มา โอ้โห scatter 5ตัว มันเสี่ยงค่อนข้างยากนิดนึงอ่ะทุกคนมันชอบลงช่องดำให้เราอ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะจ๊ะ มา คูณ14ไปแล้วนะ โอเคหรือเปล่าโอเคหรือเปล่าโอ้โหได้อยู่นะไปกันก่อนนะกับ10คูณ16พออ่ะทุกคนดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้โหซองแดงฮะ อ่างเป่าเลยลูกนี้อ่างเป่าไปเลย โอ้โหขอจัดหนักจัดเต็มเน้นๆหน่อยนายแปะนะใกล้ตรุษจีนแล้วใช่ไหมจะเอา รางวัลที่ได้ไปแจกหลานๆนะใช่ไหมทุกคนนะ ได้อยู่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 นะ โอเคหลุดทุนแล้วแบบทุกคน รางวัลเมกาไปดิ มา โอ้โหลูกเจมาบึงบังมาเป็นบึงบังไม่มาให้เราอ่ะทุกคน โอ้ยไม่เอาไม่เงียบไม่เอาไม่เงียบโอ้โหลูกเจมาเป็นอะไรต่อ ประทัดมาดอกนี้เป็นไงฮะบึงบังมาเป็นโอ้โหลูกคิวมาด้วย เฮือ10มาอีกซองแดงดิซองแดงมาด้วยชิงจับกับกรองพร้อมตัวเจนะจ๊ะ โอ้โห368อ่ะทุกคนดูดิ ไอ้ โอ้โห โอ้ ได้อยู่นะ1,176อ่ะทุกคนดูดิดูดิ ทำไมทุกคนต้องดูดีดูดีใช่ไหม มันติดปากไปแล้วอ่ะทุกคนใช่ไหม จังหวะบิ้วจังหวะลุ้นอ่ะทุกคน โอ้โหชิงฉับกับกองต้องมาโอ้โหเต็มกระดานไปเลยดิ เต็มกระดานไปเลยดิชิงฉับกับกองดอกเมื่อกี้โอ้โหลายคำนวณค่อนข้างดีนะ ไม่ต้องรอใช่ไหมไปกันเลยดิ โอเคได้อยู่นะ ไปกันต่อนะ โอ้โหเยี่ยมยอดฮะ คูณ14กันต่อต้องมาแล้วล่ะต้องมามันต้องอย่างงานเด ตามสเต็ปของเฮียหมีล่าง3บน1เช่นเคยนะ ปึงปังมาเป็นโอ้โหได้อยู่นะ โอเคคูณ16ไปแล้วนะ10คูณ16พออ่ะทุกคนใช่ไหมจะโลภไปทำไมอ่ะ ชอบมาหาว่าทำไมของเฮียไม่ลงช่องดำเลยใช่ไหม โอ้โหก็ให้มันตัน20มันก็ต้องลงดิใช่ไหมโอ้โหประทัดมาดอกนี้ฮะปึงปังมาเป็น โอ้โห ประทัดมา เคแถว2ไม่มาโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter มา3ตัวแล้วโอ้โหตัวเลยไปนิดเดียว มาเบรกอีโอ้โหมาโอ้โหโอ้โห โอ้โห free game อีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิดูดิโอ้โหบวกอีก8ครั้งอ่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดิทุกคน ยังไม่ได้หมุนตัน20นะใช่ไหม ได้มาอีก8ครั้งก็ถือว่าโอเคโชคดี very good อ่ะทุกคนใช่ไหม ลูกเจมาฮะ ลุ้นกันยาวๆไปเลยอ่ะทุกคน โอ้โหเงียบกริบ ต้องมาแล้วล่ะต้องมาโอ้โหขออีกนิดได้ไหม โอ้โหยังไม่พอค่าอั่งเปาเด็กๆเลยอ่ะ โอ้โหวายนอนมาแบบนี้ทุกคน โอ้โหโอ้โหไม่เต็มกระดานขาดช่องสุดท้ายไปนะโอ้โหลูกเอมาฮะ โอ้โหเสียดายสิทธิ์ไม่เข้าช่องหนึ่งจริงๆวายมันออกแล้วนะโอ้โหซุปเปอร์พลังซุปเปอร์ซีย่าไปเลยดิ 1,504 อ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหเงียบกริบ เอ้ยต้องมาแล้วต้องมาแล้วล่ะ เอ้ยต้องมาอีกนิดขออีกนิดนึง ขออีกนิดนึงดิ ต้องโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคลูกเจลูกเคมาฮะประทัดตรงโอ้โหลูก10มาด้วย ขอ scatter หน่อยดิ โอ้โห โอ้ย ประทัดมาดอกนี้โอ้โหสวยงามครับก่อนจากลานะทุกคนนะประทัดโอ้โหได้อยู่ได้อยู่ โอเคผมจะไม่ต่อไปแล้วนะไม่ฝืนอีกแล้วนะใช่ไหม ได้ก็ได้ไม่ได้ก็พอทุกคนใช่ไหมเอาเท่าที่ได้เอาเท่าที่ไหวอ่ะนะ โอ้โหถามว่าทำไมถึงเล่นได้บ่อยใช่ไหมก็เราไม่โลภนี่ถูกต้องไหม ได้แล้วก็พอตามเป้าหมายแล้วก็พอใช่ไหมทุน900 800กว่านี่บวกมา 3,700 แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ โอเคโอ้ยังมาอีก ไม่เอาพอแล้วไม่เอาครับโอ้โหพอแล้วนะ ปึงปังปึงปังปึงปังโอเค โอเคน่าจะพอเท่านี้ทุกคนนะมาเล่นในช่วงเวลาของ Lucky Time ทุกคนเป็นไง เจ๋งเป้งไปเลยดิใช่ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฝากคอมเมนต์นะคอมเมนต์อยากให้เฮียหมีเล่นเกมหนังค่ายไหนแจ้งออกมาได้เลยนะโอเค see you again tomorrow bye bye นะครับทุกคนนะโอเคสวัสดีครับ